สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันกับการพยากรณ์อากาศประจำวันในวันพุธที่ 2 เมษายน พศ 2568 ศูนย์อุตุนิยมวิทยา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างช่วงบ่ายครับ สำหรับพยากรณ์อากาศประจำวันในวันที่ 2 เมษายนช่วงบ่ายนะครับ ก็คาดว่าจะมีเมฆบางส่วน แล้วก็มีอากาศร้อนบางพื้นที่นะครับ ส่วนลมเป็นลมตะวันออกความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยอุณหภูมิสูงสุดคาดว่าจะอยู่ที่ 31-35 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดคาดว่าจะอยู่ที่ 19-22 องศาเซลเซียสครับ ต่อมาเป็นพยากรณ์อากาศ 7 วันข้างหน้านะครับ โดยจะแบ่งได้เป็น 2 ช่วง ช่วงแรกคือช่วงวันที่ 2-4 เมษายนก็คาดว่าจะมีอากาศร้อนโดยทั่วไป แล้วก็มีฝนเล็กน้อยบางแห่งนะครับ ส่วนลมเป็นลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยอุณหภูมิสูงสุดคาดว่าจะอยู่ที่ 33-38 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดคาดว่าจะอยู่ที่ 18-25 องศาเซลเซียสครับ ช่วงที่ 2 ก็คือช่วงวันที่ 5-8 เมษายนนะครับ ก็คาดว่าจะมีอากาศร้อนโดยทั่วไป แล้วก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30-40 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนลมเป็นลมใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยอุณหภูมิสูงสุดคาดว่าจะอยู่ที่ 35-39 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดคาดว่าจะอยู่ที่ 21-27 องศาเซลเซียสครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอฝากให้พี่น้องประชาชน ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองแล้วก็ลมกระโชกแรงนะครับ โดยอยากให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่แล้วก็ป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับการพยากรณ์อากาศในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ